สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ สำหรับต้นไผ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 ค่ะ ไผ่บงหวานทานหน่อสดได้โดยที่ไม่ต้องต้มนะคะ ตัวนี้คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์สามารถทานได้ค่ะ ไม่มีสารไซยาไนด์นะคะ หักสดๆจากต้นทานได้เลย สังเกตรากแน่นทะลุถุงค่ะ รากแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านคำลอดพื้น ตำบลหนองกวั่ง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของไผ่ที่ปลูกแล้วไม่รกนะคะ ตัวนี้ก็ปลูกได้เช่นกันค่ะ ปลูกประดับได้นะคะจัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มและยังเก็บหน่อทานได้อีกด้วย หรือว่าสนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ทักมาสอบถามหรือพูดคุยกันได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 สามารถรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ